แสงสว่างสัจจะของคุณกำลังส่องประกายออกมา ในขณะที่คุณกำลังก้าวเข้าสู่คลื่นของความเปลี่ยนแปลง และกำลังขมักเขม้นอยู่กับการสื่อสารกับผู้คน ไปพร้อมๆกับการเรียนรู้วิธีการหาเส้นทาง เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติภารกิจให้ลุล่วงโดยเร็วนั้น ซึ่งภารกิจในครั้งนี้จะเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่จะนำไปสู่การเปิดเผยในสิ่งที่คุณและกลุ่มของคุณได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ จนบรรลุเป้าหมายในระดับหนึ่งแล้ว และจะเกิดขึ้นในสถานที่ที่คุณและกลุ่มคนของคุณอยู่รวมกัน ดังนั้นสิ่งสำคัญที่คุณต้องเตรียมการคือการทำความเข้าใจในสิ่งที่คุณได้เห็นภายในตัวคุณเองให้ถ่องแท้เสียก่อน ด้วยสติและความรู้สึกตัวที่มั่นคง ต้องปลดปล่อยข้อผูกมัดทั้งหลายที่ได้ยึดไว้ ละเว้นการตัดสินใจในสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ให้มองผู้อื่นด้วยดวงตาที่บริสุทธิ์และสดใหม่อยู่เสมอ รวมถึงให้มอบความรักและความไว้วางใจแก่ผู้คนที่คุณได้ใช้เวลามามากแล้ว กับการเดินผ่านเส้นทางที่โรยทั้งกลีบกุหลาบและลวดหนาม ไปกับการสรรหาว่าใครคือเพื่อนที่เชื่อใจได้ และใครคือผู้ที่ยินดีจะร่วมแสดงไปกับคุณ และสามารถอยู่รอบๆตัวคุณได้ในทุกบทบาทที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ดังนั้นหากช่วงนี้คุณรู้สึกโล่งโปร่งสบายกับการติดต่อกับใครก็ตาม นั่นเป็นเพราะคุณสามารถปรับตัวผ่านพลังงานที่แผ่กระจายอยู่ในชั้นบรรยากาศไปได้แล้ว และคุณได้ปล่อยให้แสงสว่างและแสงแห่งสัจจะได้ส่องประกายออกมาแล้ว ซึ่งจะทำให้การหลอกลวงซึ่งกันและกัน และการเข้าข้างพวกคนหลอกลวงที่ไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดก็ตาม จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป จงจำไว้ว่าคุณเองเป็นผู้เลือกที่จะรับผิดชอบต่อภารกิจของการเปลี่ยนแปลงนี้ และคุณได้เข้าใจเป็นอันดีแล้วว่า บทบาทที่คุณกำลังเล่นอยู่นี้มันล้มเลิกไม่ได้ เพราะมันเป็นสิ่งจำเป็นต่อภารกิจในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ และผู้คนเหล่านี้ก็ได้เลือกคุณให้มาเป็นผู้ที่คอยกระตุ้นเตือน ให้เกิดการก้าวหน้าในการเลื่อนระดับของพวกเขา ซึ่งก็เป็นการเปิดโอกาสให้คุณได้เปิดหัวใจ เพื่อส่งประกายแสงสว่างแห่งสัจจะให้แก่พวกเขา เพื่อที่พวกเขาจะได้รับรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงใดที่เหมาะสมแก่การเดินหน้าต่อไป และมีส่วนใดที่พวกเขาที่ต้องได้รับการปรับปรุงและพัฒนา เพราะก็มีหลายคนที่มีความก้าวหน้าไปบ้างแล้ว รวมถึงได้เข้าใจแล้วว่า ความจริงของเมื่อวานมันไม่ใช่ความจริงของวันนี้ ขอให้คุณลองสังเกตดูการเปลี่ยนแปลงของผู้คนและสถานการณ์ต่างๆรอบตัวดู แล้วคุณจะเห็นความจริงที่กำลังปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะนี่เป็นช่วงเวลาของการตื่นรู้และความเข้าใจอย่างแท้จริง หน้าที่ของคุณไม่ใช่การแสวงหาความรัก แต่เป็นเพียงการแสวงหาและหาอุปสรรคทั้งหมดภายในตัวคุณเองที่คุณได้สร้างขึ้นต่อต้านความรัก อย่ายอมแพ้เพราะชีวิตคุณกำลังเป็นไปด้วยดี หากคุณสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งให้เป็นไปในทางบวกได้ในบัดดล ปาฏิหาริย์ก็ย่อมมีอยู่จริงสำหรับคุณ และปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่เสมอในชีวิตคุณ รวมถึงวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ที่คุณได้สร้างขึ้น ที่กำลังเผยตัวมันออกมา ฉะนั้นอย่ายอมแพ้และให้เชื่ออยู่เสมอว่า ชีวิตคุณกำลังดำเนินไปด้วยดี แม้คุณกำลังเดินอยู่บนความท้าทาย หรือกำลังทุกข์ใจอยู่ในขณะนี้ก็ตาม และขอให้คุณค้นหาความสุข และสภาวะของความขอบคุณที่อยู่ภายในของคุณ กับทุกเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นกับคุณ ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่คุณพูดไม่ได้ หรือมีความรู้สึกว่ามันดูเหมือนหลุดโลกก็ตาม เพราะสิ่งเดียวที่คุณต้องการจากตัวคุณ คือความศรัทธาและการอุทิศตนอย่างแรงกล้าที่จะเชื่อในวิสัยทัศน์ของคุณ และจงจำไว้ว่าทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอได้ตลอดเวลา ถึงแม้ภายนอกจะดูเหมือนจริงก็ตาม ดังนั้นขอให้ทนุถนอมและรักษาพลังจิตของคุณให้มั่นคงความมีชีวิตอยู่เอาไว้ และเปิดหัวใจให้กว้าง หายใจเข้าไว้ และยิ้มให้กับความเป็นไปได้มากมายที่อยู่ตรงหน้าคุณ ปล่อยให้ตัวเองมีความรู้สึกที่เบาสบาย ในขณะที่กำลังรับรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณ และให้เตือนตนอยู่เสมอว่า ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีเสมอ ต่อไปเป็นข้อความจากคุณชยุทธที่ต้องการจะทำสมาธิหมู่ในวันนี้นะคะ 22 กุมภาพันธ์ 2022 ในเวลา 19:30 น.โดยมีขั้นตอนในการเตรียมตัวก่อนนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก ก็เป็นคำจากคุณชยุทธฝากมานะคะ ต้องเอาไปทำทุกคนต้องเตรียมตัวก่อนถึงเวลาทำสมาธินะครับ ไม่งั้นตัวท่านเองอาจไม่ได้ผลลัพธ์เท่าที่ควร 1. ให้ไปนึกถึงภาพและนึกถึงความรู้สึกว่า ถ้าเราไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเลยแล้ว และร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง งดงาม และอ่อนเยาว์ พอๆกับหรือมากกว่า ช่วงที่เราเคยสมบูรณ์แข็งแรงมากที่สุดในชีวิตของเรา เราจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร และเราจะรู้สึกอย่างไร และถ้าคนทั้งโลกก็มีสภาพเดียวกับเรา พวกเขาจะเป็นอย่างไร และรู้สึกอย่างไร 2. ถ้าเราหมดสิ้นปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง และเรื่องการหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้ว แถมยังมีทรัพย์สินเงินทองไม่ขาดไม่แคลน ไหลมาเทมา เท่าที่จำเป็นแล้ว เราจะมีสภาพอย่างไร และรู้สึกอย่างไร และถ้าคนทั้งโลกก็โชคดีเหมือนกับเราด้วย พวกเขาจะเป็นอย่างไร รู้สึกอย่างไร 3. และถ้าเรามีอิสระทางการเงินแบบนั้นแล้ว เราจะทำอะไร จะเป็นสภาวะ เป็นภารกิจแห่งแสงสว่างของเรา ที่เรารัก และจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งต่อตัวเองและส่วนรวมด้วย ก็คิดมาหนึ่งเรื่องนะคะ แล้วก็เตรียมตัวพร้อมทำสมาธิกับคุณชยุทธในค่ำคืนวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2022 นี้เวลา 19:30 น.นะคะ เหตุผลที่มีการต้องเตรียมมาก่อน เพราะถึงเวลาในตอนนั้นแล้วคนส่วนใหญ่จะนึกไม่ออก แถมยังมีความคิดขัดแย้งขึ้นมาอีกมากมายว่ามันเป็นไม่ได้หรอกอะไรแบบนั้น เพราะความเคยชินของเรานะครับ ก็สำหรับพี่ฝนเองแล้วในสภาวะเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้ก็ขอแนะนำให้ทุกท่านทำที่บ้านของตัวเองได้นะคะ ในวิธีการของแต่ละท่านในจริตของแต่ละท่านที่ทำวิธีการไหนแล้วดีที่สุดกับตัวเองเบาสบายมีความสุขนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ